แนวชีวิตนี้บ่ยอมแพ้ความอ่อนแอก็บ่ได้เคยเจอดอก สู้เสมอบ่เคยกลัวเพราะว่าหัวใจอ้ายบ่เคยท้อ แต่ว่าเป็นหยังบูมื้อนี้ อ้ายเปิดเพลงนี้ยามใดหัวใจอ้ายละลาลอย บ่เคยถอยก็สิได้ถอยบ่เคยค่อยก็สิได้ท่าบ่เคยลาผัดเมื่อยลงแท้น้อลาย เปิดเพลงนี้ยามใดยืนยืนโตตรงอ้ายก็ยืนยังบ่ได้อยู่ ย้อนว่าทางหัวใจอ้ายมันเจ็บ ความซ้ำความเจ็บมันเข้ามาทิ่มแทงให้เบิดแฮงจนว่าย่างเซลม
ฟังเสียง
เจ็บระบมจมกับความเศร้าย้อนว่าเฮาบ่สมเพิ่น อีหลาแนวอีหลาผู้แก้มเปิ้นเวินเพิ่นผัดมีผัวซ้อนนอนเนาห้องปองมโนพุ่นนะ มีผัวแล้วก็สร้างอ้ายบ่ได้ฮักผัวน้องดอกอ้ายฮักน้อง ฝากบอกผัวน้องเด้ออ้ายบ่ได้โทรหาผัวน้องอ้ายโทรหาน้อง
ฟังเสียงโฮแซว